俺たちの街に、家に帰ろう。みんなが待ってる。本気を見せて。
Ladies and gentlemen,
これが俺の
มาคิวสุดท้ายเป็นริมุรุเทมเพส ที่เหลือน่าจะต้องรอ part 2โอ้โหแอนิเมชันเก็บรายละเอียดดีมาก ยังมีอีกนะครับ นี่เมกิโด ชืบ มุมกล้องประมาณนี้เลยนะครับ และนี่ก็จะเป็นริมุรุนะครับ ที่เป็น skin ของอิกกี้ โอ้โหและแอนิเมชันยังไม่จบนะ จะมีการขี่หลังก้าแบบ โอ้ประมาณนี้ ตอนนี้หมุนได้อยู่เนี่ย ถือดาบ แล้วก็เอฟเฟกนะครับ ฟังก์ชันเอฟเฟกเนี่ยได้เยอะมากเลย มีท่าวิ่งสุดพิเศษ เอฟเฟกป้อมนะครับ พวกเอฟเฟกซ้ำศพนี่ก็มีนะ เต้นซ้ำศพ หรือว่าเอฟเฟกสุสานศัตรูนะครับ ตอนศัตรูตายแล้วก็ท่าวาร์ป เนี่ยมีหมดเลยนะ เยอะมาก ส่วนต่อไปเป็นปุ่มกดแล้วก็ป้ายประกาศนะ ตรงนี้ก็ดูเป็นสลามดี ส่วนต่อไปเป็นป้ายประกาศเนี่ย อันนี้ดูเท่นะ ดูโหดนะครับ เวลาคิวได้นี่ รับรู้ถึงออร่าพลังของริมุรุ ส่วนเอฟเฟกต์สกิลในเกมที่ได้ก็จะเป็นต้นเกมเนี่ย เราจะได้ขี่ออกบอร์ดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์การเดินฮะ
力なき理想はざれ言だし、
สัตว์เลี้ยงตัวเดิมนะครับ เอฟเฟกต์การเดินนะ
なき力は虚しいだろう。
ตอนอยู่นิ่งครับ AFK นะ ก็จะลำดาบ อันต่อไปก็จะเป็นท่าวาร์ปนะครับ
家に帰ろう。
สัตว์เลี้ยงตัวเดิมอีกแล้ว โอ้แล้วมีแบบเสียงหอน กลายเป็นสลามครับ ขึ้นลังกาแล้วก็วาร์ปกลับบ้าน เอฟเฟกต์สกิลในการตีครับ อีกี้นี่ก็ตีไกลนะ ส่วน skin นี้ก็เหมือนเป็นการปล่อยพลังด้วยมือนะ ใช่ไหม อันนี้การโจมตีนะครับ แล้วก็ skill หนึ่งนะ วิการระเบิดนี่อลังการขึ้นปะเนี่ย ดูแรงขึ้นเลยอะ ต่อไปเป็น skill 2ครับ ก็จะกลายร่างนะ ติดปีก
本気を見せてやろう。
กดอีกครั้งนึงก็จะเป็นการล็อกเป้าแล้ว ผลักศัตรูไปนะครับ มีเอฟเฟกต์ตอนผลักด้วยนะ ตรงศัตรูเนี่ย เห็นไหมมันจะระเบิด สัญลักษณ์ก็ดูง่ายขึ้นนะครับ สำหรับ skin ริโมรุ
本気を見せてやろう。
มาลอง combo 2-1 ครับ ประมาณนี้ สรุปก็คือติดปีก ผลัก แล้วก็ใช้ดาบ skill หนึ่ง และสุดท้ายครับจะเป็น ultimate เมกิโด นี่อลังการสุดละ <laughs> ulti แบบ คือมุมของอิกกี้เนี่ย มันจะอยู่ไกลนะ มันทำให้แบบไม่ค่อยอลังการ แต่ว่า ถ้าฝั่งตรงข้ามเห็นเนี่ย มันก็จะใหญ่นะ คือแบบน่าจะแบบแสบตานิดนึงอ่ะ มาลอง combo skin นี้กัน ตายก่อน ulti ไปถ้าเราฆ่าใครมันจะมีเอฟเฟกต์หลอดเลือดตรงศัตรูด้วยนะ เอฟเฟกต์แบบ slime อะ และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเอฟเฟกต์ป้อม อันนี้ดูน่ารักแล้วก็ดูแบบสวยงามมากๆนะสำหรับ ตอนป้อมแตกเนี่ย ก็จะเป็น <laughs> ราชาท่านราชา slime สุดท้ายแล้วมั้งโอเค เดี๋ยวไปลอง test กัน วีออกบอร์ดสุด cool สำหรับ ท่านริมโร ถ้าเดิน หนึ่งฮะ มีเอฟเฟกต์ขอบจอด้วยนะครับ ตอนเรากดครั้งแรก สองฮะ กลายร่างแล้วก็หนึ่งหนึ่งหนึ่ง combo กันได้ โอ้โห อลังการ แล้วตอนฆ่า มีเอฟเฟกต์ตอนฆ่าด้วย แล้วก็กลายร่างด้วย skill สองเลย เนี่ย เราสอง stun ไป แล้วหนึ่งหนึ่งรัว แบบนี้ไม่รอด <laughs> โอเค ตอนตายก็จะกลายเป็น slime นะครับ แล้วหนีไปไหนไม่รู้ เราต้องใช้สองก่อน แล้วค่อยหนึ่ง ไม่รอด มาดิ เมกิโด ไม่ตาย เรียบร้อยฮะ แต่ละกระบวนท่านี่ก็เข้ากับอนิเมะดีนะครับ กลับบ้านกันเถอะ
家に帰ろう。みんなが待ってる。
เดี๋ยวรออัปเดตอีเวนต์ slime มาด้วยนะครับ จะได้แบบขี่เป็น slime เอาไว้ด้วย เท่ๆเลย
作りたい。
มาลอง combo กันนะ
本気を見せて。
แบบนี้น่าจะตายด้วย ulti ได้แหละ เมกิโด ลาก่อย ขาป้อมแบบ โอเค เอฟเฟกต์ป้อมแตกฮะ เหมือนเป็นการใช้ดาบนะ skill หนึ่ง ใช้ดาบแล้วพลังออกมาเหรอ
ま、こんなもんだ。
Legendary!
ま、こんなもんだ。少し本気を見せてやろう。
Executed!
俺たちの町に、家に帰ろう。みんなが待ってる。本気を見せてやろう。
Ladies and gentlemen,
これが俺の。